نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ชีวิตของเราเนี่ยพี่น้อง ถ้าห่างอัลลอฮ์เมื่อไหร่ จะมีชัยฏอนมาเป็นคู่ชีวิต วันนี้เริ่มด้วยประโยคนี้ และพี่น้องก็ต้องเอาไปคิดใคร่ครวญด้วยให้ดีนะ ชีวิตเรานะถ้าห่างอัลลอฮ์แล้วเนี่ย ถามว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง ไม่มีเลยพี่น้อง ถ้าห่างอัลลอฮ์กินดอกเบี้ยได้ ถ้าห่างอัลลอฮ์ทำซินาได้ ถ้าห่างอัลลอฮ์คดโกงได้ ชั่งตวงขาดตกบกพร่องได้ ถ้าห่างอัลลอฮ์ฮิญาบนี่ไม่คุ้มก็ได้ นี่คือภารกิจหรือผลงานของคนที่ห่างไกลจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ต้องหันมาดูตัวของเรา เอ๊ะชีวิตของเราเนี่ยห่างอัลลอฮ์หรือเปล่า การปฏิบัติของเราเนี่ยห่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า ความคิด นะความคิดแล้วก็จิตสำนึกของเราห่างจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องเตือนผู้ศรัทธาทั้งหลาย ว่าอย่าห่างอัลลอฮ์ อย่าห่างพระองค์ อย่าหลุดพ้นออกไปจากบทบัญญัติของอัลลอฮ์ อย่าหันหลังให้ศาสนาของพระองค์ เพราะพฤติกรรมอย่างนี้ ถ้าเกิดขึ้นกับใครก็ตามแต่ คนคนนั้นจะมีชัยฏอนเข้ามา ควบคุมดูแลชีวิตของเขาในทันที ถ้าห่างอัลลอฮ์เมื่อไหร่ชัยฏอนเข้ามาควบคุมชีวิตของเขาในทันที อัลกุรอานอายะห์หนึ่งพี่น้องครับ ขออ่านสักสองอายะห์สามอายะห์เลยก็แล้วกันในซูเราะห์อัซซุครุฟพูดถึงเรื่องนี้ว่าถ้าผู้ศรัทธาห่างอัลลอฮ์เมื่อไหร่จะมีชัยฏอนเข้ามาเป็นคู่ชีวิต อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วะมัยยะชุ อันซิกริรเราะห์มานนุกัยยิตละฮูชัยฏอนัน ฟะฮุวะละฮูกอรีน และผู้ใดก็ตามแต่ ที่ใช้ชีวิต หันห่างออกจากการลำลึกถึงพระผู้ทรงเมตตา ลำลึกถึงอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตา แปลว่าหันห่างออกจากศาสนาของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตา หันห่างออกจากบัญญัติของพระองค์หันห่างออกจากศาสนาของพระองค์ พอหันห่างออกจากศาสนาของพระองค์เมื่อไหร่เนี่ยพี่น้องรู้ไหม นุกัยยิตละฮูชัยฏอนันอัลลอฮ์บอกว่าเราจะกำหนดชัยฏอนเนี่ยให้มาเป็นคู่ชีวิตฟะฮุวะละฮูกอรีนมาเป็นคู่ชีวิตของเขา น่ากลัวนะพี่น้อง ถ้าเราห่างศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่ห่างเมื่อไหร่ก็ทันทีพี่น้อง ชัยฏอนกระโดดเข้ามาควบคุมชีวิตของเราเลย พอห่างศาสนาเมื่อไหร่ปั๊บเราไปดูเถอะพี่น้องอัลลอฮ์ตัดเอาไว้สมจริงเสมอ ถ้าห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ห่างศาสนาของอัลลอฮ์ห่างบทบัญญัติของอัลลอฮ์เมื่อไหร่ก็ตาม ความชั่วจะเกิดขึ้นได้ในทันที คนคนนี้จะไม่แคร์ ต่อสิ่งที่จะได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอินนะฮุมลายะซุดดูนะฮุมอานิสซะบีลวะยะฮซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูน และแท้จริงพวกเขา หมายถึงเหล่าชัยฏอนทั้งหลายเนี่ย ก็จะ ยับยั้ง คนที่หันห่างออกจากศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย คนเหล่านั้นจะถูกชัยฏอนยับยั้งดึงออกไปจากหนทางของอัลลอฮ์ปิดตาพวกเขา ให้มองไม่เห็นหนทางที่ดี เขาเรียกว่าทำให้ตาเนี่ยมันมืดมัว ภาษาคนศาสนาอื่นเขาบอกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว หมายความว่าเห็นสิ่งที่เป็นความชั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงาม เห็นสิ่งที่เป็นความ ความการฝ่าฝืนต่อศาสนาเป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็มาพูดว่าเอ๊ะใครๆเขาก็ทำกัน เห็นไหมเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้นะ เรื่องคอร์รัปชันเนี่ยโอ้ใครๆเขาก็ทำกัน เรื่องจ่ายสวยให้แก่ตำรวจใครๆเขาก็ทำกันเรื่องซื้อสิทธิ์ขายเสียงใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น มันเป็นเรื่องที่ยอมรับกันไปแล้วในสังคมไม่เห็นมีเดือดร้อนอะไรเลย เรื่องดอกเบี้ยในสังคมของเราตอนนี้อัลฮัมดุลิลละห์ กระเตื้องขึ้นมานิดหนึ่งหลังจากที่มีทีวี มีการให้ความรู้ทางด้านทางวิทยุทางโทรทัศน์เกี่ยวกับเรื่องพิษภัยของดอกเบี้ยเกี่ยวกับเรื่องอันตรายทางศาสนาของดอกเบี้ยว่าเป็นการทำสงครามกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เพลาลงมานิดหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยใครๆเขาก็กินกันทั้งนั้นนะอิหม่ามเองก็ยังกินครูเองก็ยังเข้าไปพัวพันกับดอกเบี้ย นักวิชาการก็ยังซื้อรถผ่านไฟแนนซ์ยังจ่ายดอกเบี้ยยังรับดอกเบี้ยอะไรในทำนองนี้ ชัยฏอนเนี่ยมันจะยับยั้งคนที่ห่างจากศาสนาของอัลลอฮ์ นะครับหรือไม่ค่อยสนใจศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยยับยั้งคนเหล่านี้เนี่ยนะให้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นความดีเนี่ยเอ้ยขอโทษทีเห็นความชั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามใครๆก็ยอมรับกันได้ มุสลิมะเป็นไง ไม่คุมฮิญาบออกนอกบ้าน เป็นไงโอ้ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น นะครับลูกสาวโตครูก็มี เนี่ยก็จะคิดว่าเป็นเรื่องที่ ดีงามเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับได้แล้วก็เป็นเรื่องของการที่เราเบาความต่อการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่า เรื่องนั้นจะเป็นบาปใหญ่ก็ตามวะละอียาซุบิลลาห์ เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากเรื่องนี้ด้วยเถิด ดูต่อนะครับ วะยะฮซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูน พอถูกชัยฏอนดึงออกจากศาสนาของอัลลอฮ์แล้วชัยฏอนมันก็สร้างความรู้สึกว่าเอ้ยเจ้ายังอยู่ในทางนำนะ ยังดีกว่าคนอื่น แม่ยังดีกว่ายังจะไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกคนอื่นเขาก็ทำกันทั้งนั้นเนี่ยชัยฏอนมันสร้างความรู้สึก ให้เกิดขึ้นในลักษณะเช่นนี้ อัลลอฮ์ตรัสต่อไปอีกว่าฮัตตาอิดาจาอะนา จนกระทั่งคนเหล่านั้น เมื่อตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วคนเหล่านั้นก็กลับคืนมาสู่เรา เราทุกคนต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกคนพี่น้อง กลับคืนสู่อัลลอฮ์แล้วในสภาพที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ในสภาพที่เห็นความชั่วเป็นสิ่งที่น่ากระทำ อะไรเกิดขึ้น อัลลอฮ์ตรัสนะ อัลลอฮ์บอกผู้ศรัทธาทั้งหลายนะคำพูดของพระองค์ตรัสสมจริงเสมอ กอลยาไลตะบัยนีวะบัยนะกะบุอดัลมัชริกัยนีฟะบิซัลกอรีนคนคนนี้ก็จะกล่าว กล่าวต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้ หากว่า เจ้ากับพวกเราหมายความว่าไอ้ชัยฏอนหากว่าเจ้ากับพวกข้าเนี่ยนะมันจะห่างกันเสมือนกันห่างกันระหว่างตะวันออกกับตะวันตกเลยเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างยิ่ง ฉันน่าจะห่างชัยฏอนนะ ฉันน่าจะเป็นผู้ที่ไม่ตอบรับชัยฏอน ฉันน่าจะเป็นผู้ที่ปฏิเสธชัยฏอนแล้วก็หันเข้าสู่ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันน่าจะเป็นแบบนี้ ฟะบิซัลกอรีนมันเป็นคู่ชีวิตมันเป็น buddy คู่ชีวิตที่เลวทรามต่ำช้าจริงๆสามอายะนี้อยู่ในสุเราะห์อัซซุครุฟอายะที่สามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วก็สามสิบแปด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตือนผู้ศรัทธาทั้งหลายนะว่า อย่าห่างศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห่างเมื่อไร ความชั่วจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในทันที ไปดูเถอะ ทุกเรื่องเลยพี่น้อง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องธุรกิจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็ตามแต่ในภารกิจแห่งโลกดุนยา ถ้าห่างศาสนาของอัลลอฮ์ ไม่สนใจในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไรแล้วก็ ความชั่วจะเกิดขึ้นในทันที มันจะไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นถ้าหากว่าชีวิตของเรานั้นหันห่างออกจากศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็ต้องมานั่งคิดทบทวนดูนะครับพี่น้องตัวของเราเนี่ยห่างศาสนาของอัลลอฮ์บ้างหรือเปล่า เรื่องฮิญาบ เรียนรู้หรือยังเข้าใจหรือยัง เรื่องของการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ เข้าใจหรือยัง ว่ายิ่งบริจาคละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุม อัลลอฮ์บอกยิ่งสู่เจ้าทั้งหลายเป็นผู้ที่ขอบคุณ หากสู่เจ้าทั้งหลายขอบคุณอัลลอฮ์บอกข้าจะเพิ่มพูนให้อย่างมากมายมหาศาล เราห่างหรือเปล่าตรงนี้ พอพูดถึงการบริจาคปั๊บโอ้สาเบื่อหน่าย พี่น้องถ้าหากว่ามีจิตสำนึกอย่างนี้นะ ความวิบัติมันจะเกิดขึ้น หลายต่อหลายคนเนี่ยนะ เคยปรารภกับผมนะครับว่าอาจารย์ ซะกาตฉันก็จ่ายนะ ถือศีลอดฉันก็ถือ แต่ทำไมสถานะทางครอบครัวมันจึงยิ่งทรุดลงทรุดลงทรุดลง ช่วยวิเคราะห์หน่อยซิว่ามันเป็นเพราะอะไร พี่น้องพอคิดใคร่ครวญดูแลพี่น้องลองไปดูที่ เราจ่ายซะกาตเนี่ยในสภาพจิตใจที่ยินดี ปลื้มปิติรู้สึกดีใจเหลือเกินที่ได้มีโอกาสจ่ายซะกาตไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สภาพจิตใจของเราตรงเนี้ยเต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าหัวใจของเราทั้งหัวใจเนี่ย ถวายเพื่ออัลลอฮ์ในการจ่ายซะกาตตรงนั้นหรือเปล่า ลองไปดู มันต้องมีข้อบกพร่องเลยนะพี่น้อง ถ้าบริจาคมาในหนทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกว่าถ้าขอบคุณข้าข้าจะเพิ่มพูนให้อย่างมากมากมายมหาศาลละอาซีดันนะกุม เป็นนูนตะกีด แปลว่าเป็นการเน้นย้ำอย่างแน่นอนว่า อัลลอฮ์จะเพิ่มพูนให้แก่เรา เอ๊ะแล้วเราก็บริจาคไปเราก็บริจาคไปไม่เห็นเพิ่มพูนอะไรเลย เพิ่มพูนตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเพิ่มพูนในเรื่องริสกีอย่างเดียวนะ เพิ่มพูนสุขภาพเพิ่มพูนอีมานเพิ่มพูน ความมุมานะในการทำความดี เพิ่มพูนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยที่เป็นความดีอัลลอฮ์สัญญาว่าจะเพิ่มพูนเอ๊ะแล้วที่เรามันไม่เห็นเพิ่มพูนอะไรเลย ก็กลับไปดูสภาพจิตใจของเรา ว่าเราเนี่ยมีสภาพจิตใจในขณะที่เราได้บริจาคเนี่ยเราห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือเปล่า บางคนจ่ายเหมือนกัน แต่จ่ายไปในสภาพที่จิตใจรู้สึกกระอักกระอ่วมเหลือเกินในการจ่ายซะกาตในแต่ละปี โอ้โหปีที่แล้ว เพิ่งจะจ่ายไปเอง สมมุติว่ามีเงินอยู่สองล้านนะ อัลลอฮ์ปีที่แล้วเพิ่งจะจ่ายไปห้าหมื่น ปีนี้เอาอีกแล้วเหรอ คือถ้าจ่ายไปในสภาพจิตใจที่รู้สึกเสียดายรู้สึกกระอักกระอ่วมใจรู้สึกเสียใจรู้สึกไม่ค่อยดีใจในการจ่ายซะกาตสภาพจิตใจแบบนี้ คนคนนี้กำลังห่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จ่ายไปในสภาพที่จิตใจกระอักกระอ่วมเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับหรอกในการทำของเรา เหมือนกัน ขึ้นมาละหมาดของพวกมุนาฟิก การละหมาดของพวกมุนาฟิกก็คือขึ้นมาในสภาพที่ขี้เกียจ ทำก็เพราะว่าเห็นคนนู้นคนนี้เขามองอยู่ โดยเฉพาะในจิตใจนั้นขี้เกียจอยู่อย่างยิ่งรู้สึก หน่ายแหนงเหลือเกินในการที่จะได้มาละหมาดร่วมญะมาอะห์ที่มัสยิด <coughs> สภาพจิตใจอย่างนี้แหละพี่น้อง เป็นสภาพที่เขาคนนั้นกำลังห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรเกิดขึ้นแหละพี่น้อง พอห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์แล้วจิตใจไม่สนใจต่อการรำลึกถึงพระองค์ แม้ว่า <coughs> แม้ว่าจะเป็นผู้ที่ทำความดีตรงนั้น แต่ความดีก็จะไม่เกิดเป็นประโยชน์กับชีวิตของเขาอย่างแน่นอน เห็นไหม นี่คือสิ่งหนึ่งนะที่พี่น้องจะต้องจำเอาไว้ให้มากๆถ้าห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่ อะไรอะไรในชีวิตจะอยู่ในสภาพที่ไม่ดีหมดเลยเพราะอัลลอฮ์ กำหนดนุกอยยิดละฮูชัยฏอนันฟะฮุวะละฮูกอรีนอัลลอฮ์กำหนดชัยฏอนมาให้เป็นคู่ชีวิตของเขา แล้วในที่สุด ชัยฏอนก็จะดึงเขา ออกไปจากหนทางที่เที่ยงตรง แล้วก็สร้างความรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกใครๆในสังคมเขาก็ทำกันอย่างนี้ใครๆก็ปฏิบัติกันแบบนี้ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ขอให้เราได้คิดใคร่ครวญให้มากๆนะพี่น้อง เวลาเราจะทำอะไรก็ตามแต่ ใจของเราเนี่ยตรวจสอบสักนิดนึงว่าเรามีการทำเพื่ออัลลอฮ์ ดังอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆหรือเปล่าในขณะที่เราลงมือปฏิบัติภารกิจใดๆก็ตามเพราะ ไม่มีใคร ที่จะรอดพ้นไปจากเงื้อมือของชัยฏอน ไม่มีใครที่จะหลุดพ้นออกไปจากเล่ห์เหลี่ยมของชัยฏอนได้อย่างสำเร็จราบคาบ นอกจากคนคนนั้น จะได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลายันจูอัลอับดุมินัชชัยฏอนอิลลาบิซิกริลลาห์ ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้เอากะมากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ่าวคนหนึ่งจะไม่สามารถรอดพ้นจากชัยฏอนได้นอกจากด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ฝากพี่น้องคิดตึกตรองใคร่ครวญในเรื่องนี้ด้วยนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.